สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการชู้ตบาสอย่างไรให้แม่นกันนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ สายตาเราต้องมองไปที่ห่วงอย่างมีสมาธิ แล้วเล็งขอบห่วงด้านในนะครับ ข้อที่2เราต้องเอาขาข้างที่ถนัดนำอยู่ด้านหน้าเสมอ ข้อที่3นะครับ เราต้องเอาแขนชิดลำตัวเพื่อให้ข้อศอกตรงนะครับ ข้อที่4เราต้องย่อนะครับ เพื่อจะให้มีการ แรงส่งจากลูกบาสไปถึงห่วงนะครับ